สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการเปิดตำนานอัญมณีก้องโลกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นำเสนอเป็นตอนที่ 10 ในชื่อตอนที่ว่า เข็มขัดทองคำฝังเพชรของสมเด็จพระพันปีหลวงแห่งสยามประเทศโผล่ในกรุงลอนดอนนะครับดำเนินรายการโดยผมอัศวรักษ์จันทร์ประเทศนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเข้ามาติดตามรับชมรายการต่างๆ ผ่านทางช่อง Assavarak Channel แล้ว รบกวนคุณผู้ชมนะครับ กดติดตามที่ช่องให้ด้วยนะครับ และคุณผู้ชมก็จะได้ติดตามรับชมรายการใหม่ๆ จากทางช่องก่อนใครนะครับสำหรับเรื่องราวของการปรากฏของเข็มขัดทองคำฝังเพชรเส้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นของสมเด็จพระพันปีหลวงแห่งสยามประเทศของเรา ที่ไปปรากฏในกรุงลอนดอนนะครับ มีบันทึกที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับที่ปรากฏอยู่ใน Facebook คือเรื่องการค้นพบเข็มขัดทองคำฝังเพชร ซึ่งระบุชัดเจนว่าเป็นสมบัติส่วนพระองค์ของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถสมเด็จพระพันปีหลวงของประเทศไทยเรานะครับ ซึ่งจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์กรุงลอนดอน เข็มขัดทองคำประดับเพชรเส้นนี้นะครับ ประดับเพชรทั้งสิ้นจำนวน 999 เม็ดและหัวเข็มขัดถอดเปลี่ยนได้จำนวน 2 ชุดนะครับ โดยหัวเข็มขัดนะครับทั้ง 2 ชุดประดับประดาไปด้วยเพชรขนาดใหญ่หลายเม็ด น้ำหนักรวมกันเกือบ 100 กะรัตนะครับ ซึ่งว่ากันว่าเป็นสมบัติของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถสมเด็จพระพันปีหลวง จัดแสดงอยู่ที่ Victoria and Albert Museum กลางกรุงลอนดอนนะครับ เข็มขัดทองคำฝังเพชรเป็นสมบัติอันล้ำค่าของราชวงศ์จักรีนะครับ ป้ายคำบรรยายก็บอกชัดเจนว่าเป็นสมบัติของพระองค์ท่าน พร้อมแสดงภาพที่พระองค์ท่านฉลองพระองค์ด้วยเข็มขัดเส้นดังกล่าวนะครับ ซึ่งไม่แน่ชัดถึงที่มาที่ไปของเข็มขัดเส้นนี้ว่าไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ดังกล่าวได้อย่างไร และจุดประสงค์ของการนำมาจัดแสดงคืออะไร หากมีอะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับในการนำสมบัติชาติชิ้นนี้ไปแสดง ประเทศไทยก็ควรที่จะเปิดศักราชใหม่ ในการทวงสมบัติอันล้ำค่าที่ต้องไปอยู่ต่างประเทศ ด้วยการขโมยหรือว่าขายไปอย่างผิดกฎหมาย แต่สำหรับข้อเท็จจริงสำหรับเข็มขัดเส้นนี้นะครับกับเขียนไว้ว่า private loan ซึ่งน่าสนใจมากว่าอาจจะเป็นของที่ถูกขายออกมาจากใครหรือว่าผู้ใด หรือถ้าตรวจสอบแล้วไม่มีที่มาที่ไปอย่างแน่ชัด รัฐบาลไทยก็ควรจะทวงของสำคัญชิ้นนี้กลับคืนสู่ประเทศไทยของเราต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราว ที่ได้ข้อมูลนะครับมาจากเพจหนึ่งนะครับทาง Facebook ก็มีการโพสต์รูปนะครับ เพราะว่าเขาได้ไปเจอเข็มขัดเส้นสำคัญเส้นนี้นะครับของสมเด็จพระพันปีหลวงของประเทศไทยเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับก็ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากทราบที่มาที่ไปนะครับของเข็มขัดเส้นดังกล่าว เพราะว่าก็ถือว่าเป็นของสำคัญของราชวงศ์ไทยเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ ที่วันนี้ผมได้นำเสนอเรื่องนี้นะครับ ผ่านทางรายการเปิดตำนานอัญมณีก้องโลกของเราในตอนที่ 10 นะครับ ก็เอามอบเป็นความรู้นะครับให้กับคุณผู้ชมแล้วก็ช่วยกัน ติดตามสืบค้นด้วยนะครับว่าข้อมูลนี้เป็นจริงมากน้อยเพียงใด ถ้าเป็นจริงนะครับ เราก็ควรที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการทวงสมบัติชาติ ถ้าเกิดมีการขายไปอย่างไม่ถูกต้องนะครับ ก็ให้เราได้มีโอกาสที่จะเรียกร้องของสำคัญชิ้นนี้กลับคืนสู่สยามประเทศหรือว่าประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเปิดตำนานอัญมณีก้องโลกในตอนที่ 10 นี้นะครับสำหรับรายการเปิดตำนานอัญมณีก้องโลกนะครับ ก็จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอัญมณีมีค่า หรือว่าสิ่งของสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแร่โลหะที่มีค่าต่างๆ ที่มีประวัติ มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ผมก็จะนำมานำเสนอในรายการเปิดตำนานอัญมณีก้องโลก ผ่านทางช่อง YouTube Assavarak Channel ให้คุณผู้ชมนะครับได้ติดตามรับชมเพื่อเป็นองค์ความรู้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ จะเจอกันได้ใหม่ในตอนต่อไปตอนที่ 11 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ